สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาตี SiegeWar 3ทางอีกแล้วนะครับผม ก็มาดูก่อนนะครับว่าเราเข้าบ้านหลังไหนได้บ้างเนาะ ก็ นี่กิวสีแดงนะครับ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม อันนี้บ้านสีดาวนะครับ สีดาวก็น่าจะไหวอยู่นะครับ อันนี้ก็สีดาว ขอดูสีเหลืองนิดนึงนะครับผม กิวสีเหลืองก็ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อันนี้บ้านยักษ์ คิดว่าน่าจะไหวนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองมาจัดทีมกันนะครับผม จัดทีมเสร็จแล้วนะครับผมเป็นทีม ไซบอร์กลมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี skill 2ที่ ตีแบบไม่สนเอฟเฟกต์เนาะแล้วก็ถ้าใครตายก็จะเกิดไม่ได้เนาะตัวนี้ skill แบบ one shot ไว้ฆ่าตัวโอดินลมนะครับ ส่วนสไนน้ำผมก็เอามายิงตัวอนุบิสไฟนะครับ ไม่รู้ว่าจะตายไหมเนาะแล้วก็ ตัวคุกกี้ตัวนี้ก็เอามาเร่งเกตแล้วก็ buff crit rate buff ดาบได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปลุยกันเลยนะครับ speed ของตัว damage เราก็ควรที่จะทำ speed ไวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีนี่เขาเร่งเกต เขาเร่งก่อนนะครับ ไม่รู้จะเข้าไหมเขาใส่เกราะไปแล้วอะ ลองตีดูนะครับ ทุ่มโอเคยังตายอยู่นะครับ ก็ถือว่า damage ของเรายัง แรงอยู่เนาะ ตัวนี้ผมก็จะตีเป็นตีตัวอนุบิสไฟไปเลยนะครับ ตูม 47,000 ก็โอเคอยู่นะครับผม damage ไม่แรงมากแต่ก็ตายอยู่นะครับ ต่อไปก็ ฆ่าง่ายแล้วนะครับ3-1 ตัว damage ควรที่จะ ทำ speed ไวๆนิดนึงนะครับ ผมน่าจะทำช้าไปเนาะมันเลยโดนฝั่งตรงข้ามแทรก turn ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหลังแรก หลังที่2นะครับผมจะเข้าเป็นบ้านยักษ์ลมนะครับผมบ้านนี้ก็เดี๋ยวใช้เป็นทีม วาน้ำบวกกับ มารน้ำนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว damage ของเรานะครับผม skill 2เวลาตายแล้วเกิดมาจะไม่สน def นะครับก็ จะสามารถฆ่าได้เลยตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัว lead นะครับใช้เป็น arc น้ำเนาะบวก HP ให้เพื่อนอีก 50% นะครับ ถ้าใครไม่มี arc น้ำก็ใช้เป็นพวก ตัวพีทน้ำก็ได้นะครับผมก็เอามาเป็นตัวรับ damage ยักษ์ลมนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมทีมที่2ก็ไปลุยกันเลยนะครับ ต้องให้ฝั่งตรงข้ามเขาตีตัวมารเรานะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม ทำไมเขาตีเราไม่แรงเลย เราก็ค่อยๆตีมองไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมองมันจะบัฟให้เพื่อนนะครับ ก็ skill 1ต่อไปก่อน แต่เขาไม่ตีตัวขวาเราเลยอะ เดี๋ยวรอยักษ์ลมนี่ ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะ หันมาตีตัวที่เลือดน้อยเนาะ เราก็ไม่ต้องฮิวนะครับ ให้มันตีตายไปเลยนะครับ ตัวขวาเรา โอเค โอเคตายแล้วก็รออีก12 turn นะครับผม ก็เดี๋ยวเร่งคลิปเลยละกันนะครับ เกิดมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บตัวไหนก่อนดีเก็บตัวกลางก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันลบ buff เราได้เนาะ จ้วง 60,000 นะครับก็ตายไปเลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> รอให้มันเกิดมาอีกทีนะครับเราก็ น่าจะต้องจ้วงตัวมองน้ำนะครับ ฟึ่ม แต่ว่า skill ยังไม่มาเราก็ต้อง <laughs> รอไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันจะช้าตรงนี้แหละนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับฝั่งตรงข้ามเขามีฮิวไม่ได้ฮิวเยอะขนาดนั้นก็ต่อเลือดได้เรื่อยๆนะครับ เกิดมาแล้วนะครับผมก็ skill 2จ้วงไปเลยนะครับจึง 45,000 เอ้ยไม่ตายด้วยนะครับทุกคนแสดงว่าถึกมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา วาเคลลี่ตีเอ้ยตายเลยนะครับโอเค ทีมที่2นะครับผมง่ายๆนะครับ หลังที่3แล้วนะครับทุกคนผมจะเข้าเป็นบ้าน4ดาวบ้างนะครับ ก็ใช้เป็นทีม แฟงธาตุน้ำนะครับผมแฟงเก้นธาตุน้ำแล้วก็ ตัว ฟักทองลมนะครับ คือเมื่อก่อนฟักทองลมตัวนี้เก่งมากนะครับ แต่ตอนนี้โดน nerf ไปแล้วเนาะมันจะเวลาโดนตีมันจะ buff ให้แค่เพื่อนเท่านั้นนะครับเมื่อก่อนมันจะ buff ให้ตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็ตัว heal เราก็ใช้เป็นลูลูนะครับ ทีมนี้ก็ไม่ได้ไวมากนะครับจะเป็นเน้นแบบตีแล้วก็ เราใส่ rune ทำลายเลือดมาเนาะ เอาไว้ทำลายเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับก็เน้นถึกๆไปเลยนะครับ rune ทั้ง3ตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เก็บเป็นตัว damage ของฝั่งตรงข้ามก่อนก็ได้นะครับก็คือตัวสไนไฟเนาะ ไม่รู้ว่าเขาถึกไหมนะครับก็ เรื่อยๆนะครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
เจอ EX ไป3ทีนะครับ
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to
ทีมนี้นานมากนะครับทุกคนก็ ถ้าเหลือตัวสุดท้ายผมก็ auto ไปแล้วนะครับ auto ไว้เลย ขี้เกียจกดละ เวลาที่ ตัว แฟงน้ำอะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี buff แดงบนหัวมันจะตี4ทีนะครับก็คือแรงอยู่นะครับผม เป็นตัวที่ใส่ rune ทำลายเลือดได้คุ้มมากนะครับ แล้วก็ทำ crit rate มาประมาณสัก 60-70 ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นฟักทองในการ buff crit rate นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปทีมที่4แล้วนะครับทุกคนก็เป็นบ้าน4ดาวนะครับ ทีมนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นอิลูเซียนะครับหรือนางฟ้าธาตุน้ำอเวขั้น2เนาะเอามาหลับแล้วก็ฟอสท่า1ได้นะครับ ส่วนคาวเกิลแสงเอามาลดเกรดเนาะ ก็ลดเกรดบวกห้ามฮิวได้นะครับ ส่วนฮาปูมืดอเวก2ก็เป็นตัว damage นะครับเดี๋ยวลองเอามาดึงเพื่อนไปโจมตีดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมก็ไม่เคยเอามาเล่นใน SiegeWar เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองบ้านหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ คิดว่าน่าจะไหวนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาไวกว่าเรามากนะครับ ลดเกรดไปก่อน แล้วก็ หลับไปก่อนนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ ดึงเพื่อนไปตีเลยนะครับ ได้ฟอสด้วยได้ลดเกรดด้วย ต่อไปก็ฟอสไว้โอเคครับ ห้ามฮิว บวกหักดาบ เดี๋ยวเราเก็บตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นตัวทำ damage นะครับ แล้วก็คอยหลับตัวขวาไว้ไม่ให้ตื่นมาฮิวเนาะ ตัวกลางจะถึง turn แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง ดีนะ EX ลดเกรดไปก่อน สวย ลดเกรดไปก่อน อย่าเพิ่งถึง turn ฮิวเพื่อนขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่รู้ตกลงมาจะตายปะเนี่ย ลบ buff ลดเกรดไปก่อนนะครับ คิว2ไม่ตาย เอ้ยจะตายแล้ว จะตายไหมเนี่ย ถ้าผม skill 1ไป ตาย โอเค สวยนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม คอยลดเกรด แล้วก็ force ไปเรื่อยๆนะครับ หลับไปก่อนนะครับ ปึ๊บ 2 turn แล้วก็ฮิว ตัวนี้ก็ลดเกรดไปก่อน พาเพื่อนไปตีนะครับ โอ้ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย แรงมาก อันนี้ก็สบายละ เหลือตัวเดียวนะครับ ห้ามฮิวไป ลดเกรดนะครับ แล้วก็ฟอส สวย โอ้โห ฮาปูมืด ปั้นมา SiegeWar ก็โอเคนะครับผม ทีมที่5แล้วนะครับทุกคน ก็มาเข้าบ้าน 5 ดาวบ้างนะครับ ทีมบ้านนี้ผมจะใช้เป็นทีมโบเวิร์กนะครับผม ไว้ลดเลือดฝั่งตรงข้ามเนาะ 50% คือฝั่งเขามีตัว buff 2 ตัวเนาะ ก็คือคิเมล่าไฟกับแพนด้าลมเนาะ แล้วก็บวกกับทีมเราที่มี buff อีกก็ทำให้ ตัวโบเวิร์กเนี่ย รีความรู้ได้ไวขึ้นนะครับ น่าจะฆ่าเขาได้ไวเนาะ ก็เดี๋ยวลองใช้เป็นทีมนี้ดูนะครับผม ปึ้ม ลบ buff แล้วเราก็ ดูดความรู้มานะครับ น่าจะยังไม่ต้อง buff นะครับผม ตัวที่ผมจะฆ่าตัวแรกน่าจะเป็นแพนด้าลมเนาะ เพราะว่าแพนด้าเขา เป็นตัวเป็นธาตุลมมันเดี๋ยวจะทำ damage เรา ลดเลือดไปเลย 15,000 นะครับ ต่อไปก็ให้ม้ากับโทเทม buff ความรู้ให้นะครับผม บวกกับฝั่งตรงข้ามมี buff ดาบ buff ปีกด้วย ความรู้เราก็จะเต็มไวขึ้นนะครับ แล้วก็เอาม้าแปลงร่าง แล้วก็ตีแพนด้า โอเค เก็บได้1ตัวแล้วนะครับ คราวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมทีมนี้ ดูดเลยฟุ่มแล้วก็ตีโอเคนะครับผม หลังนี้ก็หลังที่5ไม่ได้ยากมากนะครับผม ทีมที่6แล้วนะครับทุกคนทีมนี้ผมก็จะใช้เป็น เดดไนท์ธาตุแสงนะครับผม แล้วก็ โลโบธาตุน้ำนะครับ2ตัวนี้มันจะ combo กันนะครับผมโดยที่ โลโบเนี่ยเป็นตัว ออกก่อนเนาะแล้วก็ skill 2ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับจะทำให้โลโบเนี่ยฟื้นคืนชีพมาแล้วเลือด เหลือ1นะครับผม ส่วนตัว เดดไนท์แสงเนี่ย skill 3จะเป็นการสลับเลือด ของฝั่งเรานะครับของเพื่อนฝั่งเรา ไปเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผม แล้วก็เร่งเกรดให้เพื่อนอีก 20% เนาะแล้วก็ ตัวต่อไปก็คือตัวอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้มาตี damage สุดท้ายให้ฝั่งตรงข้ามตายนะครับก็เป็นอีก combo หนึ่ง ที่ผมไปเจอมานะครับก็เอามาลองเล่นดู ก็ไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยวลองไปใช้กับทีมนี้ดูนะครับผมไปลุยกันเลยนะครับ เราก็เอาโลโบ skill 2ไปเลยนะครับตูม นี่เลือดเหลือ1นะครับ ต่อไปตัวที่ผมจะเก็บตัวแรกน่าจะเป็น โบเวิร์กนะครับผมเพราะว่า มันดูดความรู้ได้เนาะ ฟุ่มแล้วก็เอาลูลูตี เรียบร้อยนะครับผม นี่ ผมก็เพิ่งใช้ทีมนี้ครั้งแรกนะเนี่ย แล้วก็มันฮิวให้เพื่อนด้วยนะครับ skill 3ของ เดดไนท์แสงนะครับผม ก็ต่อไปก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับรอ cooldown skill นะครับ นี่ ฮิวไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอ skill มาก่อนนะครับค่อยให้โลโบ skill 2นะครับ ตัวต่อไปเราก็คงจะเก็บเป็นตัวนี้แหละนะครับ ยักษ์ไฟ ตูมไปก่อน แล้วก็ เอ้ยได้ปะวะ ผมว่า ฝั่งตรงข้ามเขาจะฮิวได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรลองดูนะครับเผื่อเร่ง นี่ไงผมว่าเละ ไม่ทันนะครับ speed ไม่ทันฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกรอบนึงก็ได้ พยายามลบ buff หัวกะโหลกเนาะเพราะว่ายักษ์ไฟมันลดเลือดตามพิษนะครับผม ตูม อีก turn หนึ่งนะครับ turn หน้าน่าจะได้แหละ ตูม ไม่ตายด้วย ห้ามลบ buff เรียบร้อยทุกคน ลื่นนะครับทีมนี้ เอาไว้ไปใช้กับทีมอื่นก็ได้ทีมนี้น่าจะไม่น่าเข้า ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอใช้เป็นทีมนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> ไม่น่าลื่นเลยทีมเมื่อกี้ อันนี้น่าจะไม่ลื่นนะผม น่าจะจิ้มตายอยู่นะครับ ก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บตัวไหนออกก่อนนะ จิ้มตัวกลางหรือตัวซ้ายดีครับ จิ้มตัวซ้ายดีกว่า จ้วงโอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จิ้มตัวขวานะครับ ตายไหม โอเค ใช้ทีมนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ตูมก่อแตก ก่อแตกเรียบร้อย ถือว่าเป็นการแก้มือนะครับทุกคน ทีมที่8แล้วนะครับผมทีมนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอิฟิตคู่แล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามีตัว passive 2ตัวเนาะก็คือลิงไฟกับตัวเพียวลมนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองใช้เป็นทีมนี้ดูนะครับ ไปลุยกันเลย แล้วก็ buff มา เก็บขวาก่อนแล้วกันนะครับ ใบ passive สวย แล้วก็ buff ดาบให้อีฟิตนะครับ ตีตุ้มตุ้มตุ้มเอ้ยเหมือนว่าอ๋อเขาไม่มี passive แต่ถ้าเป็น เอ้ยลิงโดนโต้กลับอะเนี่ย เรียบร้อย น่าจะ ง่ายหรือเปล่า ฮิวก่อน buff ให้เพื่อนก่อนนะครับ เกาะแตกอย่างนี้ไม่รู้ว่าวูฟน้ำเขาจะแรงไหมนะครับ ไม่แรงเท่าไหร่ ก็อีฟิตเก็บตัวขวาไป 29,000 โอ้โหอีฟิตน้ำเราก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ตูมตูมตูมก่อแตกบวกใบ passive เรียบร้อยลิงไฟ รออีฟิตน้ำเข้า turn เฮ้ย ดีดเกินดีดเกินเราอะ ดีดเกินดีดเกินเหรอ ดีดเหรอเรียบร้อย ตัวอีฟิตไฟก็ ใช้ได้ดีนะครับในการตีซิกนะครับ ปั้นไว้สัก 2-3 ตัวก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวนี้เขา ใช้ ตัวที่แบบ เป็น skill passive เยอะนะครับ ก็ใช้อีฟิตไฟในการเข้าเนาะ ก็ง่ายนะครับผม หลังที่ 9 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวลองใช้เป็นทีมค้อนนะครับผม stat ทีมค้อนผมก็ประมาณนี้นะครับ ทำ def เยอะๆเนาะ crit rate crit damage นะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะโยนให้ แฟงไฟก่อนละกันนะครับ แล้วก็แฟงไฟต่อยคิเมล่าไฟก่อนเนาะ ตูมตูมโอเคนะครับ ประมาณ 50,000 กว่า แล้วก็ค้อนลมเราเก็บตัว นานะ นะครับผม ไม่ใช่ดิ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แต่เป็นธาตุลมเนาะ ก็ ถ้าจะแพ้ก็คงจะแพ้เพราะ นี่แหละวาน้ำนี่แหละครับ ถ้าเราตีวาน้ำไม่เข้าก็ น่าจะตายได้นะครับ นี่ 3-1 ก็ไหวอยู่มั้ง ไหวอยู่หรือเปล่า ลด cooldown อีก ต้องรอ skill ของค้อนลมมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ตายนะ ทุบทีเดียว ต้องลดเกาะปะ โยน turn ให้ค้อนนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเข้าไหม เพราะว่ามันลด damage 20% นะครับ เปี้ยง 33,000 ไม่ตายด้วย แล้วก็ฟอสด้วย ถ้าเขาไม่เอ็กจนเลือดเพิ่มมาเต็มหลอดก็คงจะชนะอยู่นะครับ ค้อนทุบ ตูม แฟงตี โอเคนะครับทุกคน ก็บุดวิดนะครับ บ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน บ้านนี้เดี๋ยวลองใช้เป็นแฟงธาตุแสงกับธาตุมืดดูนะครับ ก็ปั้นมาไว้เล่นๆไม่ค่อยได้ใช้ ก็เดี๋ยวลองเอามาใช้กับทีมนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ ส่วนเมียธาตุแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็น skill heal ให้เพื่อนแล้วก็บวกโล่ แล้วก็ถ้าเลือดเต็ม จะมีปีก1 turn นะครับ ส่วน skill 2ก็เป็น ลด cooldown หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ นะครับ แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ stun อีก1 turn เนาะ ก็ เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ ว่าทีมนี้จะสู้ได้ไหมนะครับ เอ้ย ลืมเปิด rune ให้ดู ไม่เป็นไรนะครับ ก็ buff ขึ้นมาก่อนนะครับ มีปีก โอเค เราจะฆ่าเป็นตัวไหนก่อนดีครับทุกคน ตัวซ้ายไหม ตูมอุ้ยก็แรงอยู่นะครับเนี่ยลองตีขย่มตูมโอ้โหครึ่งหลอดแล้ว ก็อันนี้จะเป็น skill ลด cooldown กับ stun โอเค stun 1 turn cooldown ติดด้วย อันนี้เขาลดเลือดเรานะครับผม จากตัวพินไฟนะครับ ตัว แฟงมืด จะเป็นประมาณว่าถ้าโดน damage เก็บสะสม damage นะครับแล้วตีออกไปอ่ะจะแรงนะครับผม ตุ้มนี่นะครับ ตัวนี้ก็ฮิวให้เพื่อนนะครับ ถ้าเลือดเต็มได้ปีกแต่อันนี้ไม่เต็มเนาะ เราก็ รี cooldown ไม่ติดแหละเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย ตีท่าหนึ่งก็แรงแล้วนะครับผมใช้แฟง2ตัว อุ้ยเกาะแตก ไม่ได้นะเกาะแตกจะไม่แรงนะครับ โอ้โหแล้วเกาะแตก2 turn โปรโวกมาสิโปรโวกไม่ติดด้วยเพราะเราไม่ได้ทำ แม่นยำมานะครับ โอ้เขา EX ที่ cooldown ไปเพื่ออะไร ฮิวขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ก็เมียมืดก็ใช้เป็น combo กับแฟงได้เนาะเพราะว่ามี buff เกาะนะครับ แล้วแฟงเนี่ยตีตามเกาะเลยถ้าเกาะแรงก็แรงนะครับ def เยอะเนาะ ปึ๊บแรงแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย จะตายแหละ วูบน้ำจะตายละ ตายไหมเอาชัวร์ดีกว่า ต่อไปก็ ตี รี cooldown โอเคครับรี cooldown ติด ลองขย่มดูนะครับ skill 3ตีหลายฮิตโอ้ เกือบตายทุกคน ตัวแฟงมืดเราก็เอามารับ damage นะครับผม ถ้าเวลาตีออกไปแล้วมันจะแรงนะครับเหมือนเก็บสะสม damage อะ ก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับผมแฟงมืดกับแฟงแสงนะครับผม ทีมอาจจะดูอินดี้หน่อยแต่ก็ชนะนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ SiegeWar 3ทางนะครับถ้าใครยังไม่ได้ตีก็มาตีด้วยกันนะครับผม GuildWar รอบนี้ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะครับเดี๋ยวต้องรอเพื่อน ในกิลมาตีนะครับผมก็น่าจะไหวนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทุกคน